ข่าวดีสำหรับท่านที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ทันรอบเก็บตก เพราะกระทรวงการคลังมีมติให้เตรียมเปิดคนละครึ่ง ดอทคอม เฟสที่สอง สวัสดีครับ พบกับช่อง The New Post Channel เหมือนเดิมนะครับ The New Post Channel ของเราก็เป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ เราก็สรุปข่าวสารที่จำเป็นที่สำคัญสำหรับท่านนะครับ ถ้าท่านไม่อยากพลาดไม่อยากเสียสิทธิ์ของท่านนะครับ กรุณากด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารที่สำคัญของเราทุกวันนะครับ ข่าวดีสำหรับท่านที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ทันรอบแรก เพราะกระทรวงการคลังมีมติให้เตรียมเปิดโครงการคนละครึ่งเฟสสอง หลังจากที่ประชาชนตอบรับที่ดีในมาตรการคนละครึ่งเฟสแรก และรอบเก็บตก โดยล่าสุดในเวลานี้มีประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ครบ สิบ ล้านคนเรียบร้อยแล้ว ตามที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบแรกก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะท่านรอเฟสสองได้เลย ดังนั้นวันนี้เรามาเช็คสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสองกัน คนละครึ่งเฟสสองอาจเพิ่มวงเงินมากกว่าเดิม อัปเดตล่าสุดทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าขณะนี้คลังเตรียมพิจารณาเปิดโครงการคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และกระตุ้นการใช้จ่ายเฟสสอง โดยคาดว่าจะเริ่มในช่วงต้นปี หกสี่ โดยรัฐต้องการมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน โดยมีการวางกรอบคร่าวๆสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสอง จะเป็นการขยายเวลามาตรการออกไปจากเดิมที่เฟสแรกจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยรัฐต้องการจะกระตุ้นกำลังซื้อในช่วงปีใหม่นี้ นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่ประชาชนต้องรู้ คนละครึ่งรอบใหม่เฟสสอง ผู้ร่วมโครงการเฟสแรกขอใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสองต่อได้หรือไม่ สำหรับคนที่สมัครลงทะเบียนเฟสแรกแล้วสามารถใช้เฟสสองต่อได้ไหม นายกฤษดา ปลัดกระทรวงการคลังอธิบายว่า สำหรับคนที่ลงทะเบียนในคนละครึ่งเฟสแรก จะต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับจำนวน สามพัน บาท ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ให้ครบก่อน ส่วนในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง กระทรวงการคลังจะมีปุ่มหรือข้อความให้คนลงทะเบียนเฟสแรกยืนยันว่าจะเข้าร่วมโครงการต่อหรือไม่ ซึ่งถ้าเข้าร่วมตามมาตรการต่อในปีหน้าก็จะได้รับเงินเพิ่มในส่วนของเฟสสอง ผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง สำหรับผู้ที่จะรอลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองในช่วงต้นปีหกสี่ ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังหรือเรียกง่ายๆว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ สามพัน บาทเหมือนกับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วในเฟสแรกแต่จะได้รับเงินตามสิทธิ์ของเฟสสองเท่านั้น อาจเพิ่มวงเงินและจำนวนสิทธิ์รอลุ้นคำตอบ ธันวาคมนี้ ทางด้านกระทรวงการคลังได้ออกมาระบุว่าจะมีการเพิ่มสิทธิ์ให้มากกว่า สิบ ล้านคน หรือเพิ่มวงเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายให้มากกว่า สามพัน บาท จะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งเพราะในเวลานี้ยังมีเรื่องเกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ใช้จ่าย แต่ยืนยันว่ามีเม็ดเงินจำนวนเพียงพอแน่นอนคาดว่าจะสรุปในเดือนธันวาคมนี้ งบประมาณในคนละครึ่งเฟสสองมาจากไหนคลังได้อธิบายว่า สำหรับเม็ดเงินที่จะใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟสสองนั้นจะใช้เงินในส่วนของพระราชกำหนด เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูผลกระทบโควิด สิบเก้า จำนวน สี่แสนล้านบาทโดยในเวลานี้คงเหลือวงเงินที่นำไปใช้ได้ สองแสนล้านบาท